สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรสองตัวบนนะครับเน้นตรง ให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยห้าหก โชคดีครับต่อไปเราเริ่มคำนวณกัน ดูนะครับ บนตรงผมจะใช้สิบบนสองสูตรหน่วยบนสองสูตรนะครับวันนี้ จะไม่ใช้ทั้งหมดเนื่องจาก มันได้ ได้ไหมนะ ถ้าใช้ทั้งหมดเนาะแปดสูตร แปดสูตรจะชนหลักสิบตัวเดียวเอสิบสองตัวหนึ่งกับสี่หลักหน่วยตัวเดียวหนึ่งกับสี่ เด่นสุดตัวรองมันจะเยอะมันจะเอาตัวสำรองมาเยอะเกินไปเนาะ เกือบทั้งหมด นั่นเอง เด่นสุดหนึ่งหนึ่งกับสี่หนึ่งไม่น่าจะมาสองตัวบนเนาะหนึ่งหนึ่งกับ หนึ่งหนึ่งกับสี่หนึ่งมันขัดกับหนึ่ง ขัดกับแต้มสิบหน่วยบน สองขัดกับเด่นสิบหน่วยบนทั้งสี่สูตรนะ ขัดกันเยอะเกินไป ผมจะเลือกมาแค่ สิบบนที่เข้าแปดสูตร เลือกมาสอง ในบนที่เข้าหกสูตรทั้งหมดที่แล้วก็จะเลือกมาสองนะครับ วัดใจ แค่อย่างละสองสูตร ดูแล้วน่าจะมาไม่ครบเนาะถ้ามาครบ หนึ่งหนึ่งกับสี่หนึ่งนะถ้าใครชอบ แต่เห็นมันขัดกับแต้มกับ แต้มสิบหน่วยบนกับเด่นสิบหน่วยบนทั้งสี่สูตร ไม่น่าจะมานั่นเองนะครับแต่ว่าใครคิดว่ามันน่าจะมาก็จัดหนึ่งหนึ่งกับสี่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะลองเลือกนะครับเลือกดู สิบบน บี หนึ่ง สิบบน ดี หนึ่งหน่วยบน บี สอง หน่วยบน D D D สาม บี สอง กับ บี สาม มา เสี่ยงโชควัดดวงในงวดนี้นะครับแต่จะให้แต่จะให้ดูสูตรทั้งหมดที่เข้าในงวดที่แล้ว ก่อนนะครับ สิบบน B ก็ยังไม่หลุดเนาะ ผมจะเลือกมา B ทั้งสองสูตรเลยเข้าทั้งสองสูตรถ้ายืนแปดตัวยังไม่หลุดเนาะสูตร B สองสูตร แต่ว่าสูตร C ก็คัดออกเนาะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดผมจะเลือกสูตรที่เรียงตัวเนาะ สองสามสี่หกเจ็ดแปดเนาะเจ็ดตัวยังไม่เคยหลุดเลยนะเนี่ยไม่เคยปรับ สูตร B หนึ่ง B หนึ่งเลือกสูตรนี้เนาะเป็นหนึ่งหนึ่งสูตร จะผมจะเลือกสูตรเรียง เอ้ยสูตรเรียงตัวทั้งทั้งสิบและหน่วยนะอย่างละสองสูตรไปเทียบชนเนาะ สูตรนี้ก็เข้าอยู่เนาะแต่ สูตรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าผมแต่ว่ามันไม่เรียงตัว ใช้ได้แต่ว่าผมจะเลือกสูตรที่เรียงตัวอย่างละสองสูตรนั่นเองครับ แต่ถ้าใครชอบก็นำไปใช้ได้นะครับ สิบบนยังไม่หลุดนะสูตร B สองสูตรนี้ ยืนแปดตัวนะถ้ายืนแปดตัวยังไม่หลุดนั่นเอง เจ็ดนี่แปดยังไม่ได้ปรับนี่ปรับแล้ว ยืนแปดตัวยังไม่มีขีดยังไม่หลุด แล้วก็ หนึ่งสูตรสองอันนี้คือแม่สูตรเนาะ ที่มาของสูตรสูตร B ของเราเป็นหนึ่งสูตรแล้วก็ สูตร C เข้างวดที่แล้วเข้ามาสูตรสองเนาะ ยืนแปดตัวยังไม่หลุดเนาะปรับถึงแปดตัวยังไม่หลุดแล้วก็ สูตร C สองเราพักงานนะครับหลุดงวดที่แล้วนั่นเองนะครับวันนี้เข้าใครอยากเอาไปนะไปใช้งานก็ได้นะครับ นี่แรกก็เข้ามาศูนย์เนาะยังไม่หลุดสูตร C หนึ่ง ผมไม่ได้เลือกนี้เนาะผมเลือก D เนาะ ผมเลือกสูตรเรียงตัวนะสูตร D D หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม สี่ หกเรียงตัว เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หกถึงจะหลุดแค่สองงวดแต่ผมชอบสูตรเรียงตัวเนาะวันนี้เนาะ ชอบสูตรนี้ วันที่แล้วก็เข้าศูนย์หลักสิบบนนั่นเองนะครับ ศูนย์ผมเลือกสูตรนี้ น่าจะเดินต่อ สูตรที่มีตรงนี้ เป็นเรื่องธรรมดานะครับเดินหน้า มันอยู่ที่การเดินหน้าเนาะสูตรที่หลุดก็ก็จะมาได้เหมือนกันนะครับ นั่นเองอยู่ที่เดินหน้า ถ้าหลุดซ้ำเราก็ยกเลิกก็ได้เนาะ ทำหลายสูตร แล้วก็ สูตร E สูตรที่ไม่เคยหลุดก็หลุดได้นะสูตรที่เคยหลุดแล้วก็เดินต่อได้นั่นเอง ให้ดู ข้างหน้าจะดีกว่านะครับ หลักสิบบนสูตร E นะครับ หนึ่งสามสี่แม่สูตรที่แล้วเข้า ยืนแปดตัวยืนแปดตัวเนาะ เข้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เนาะปรับเป็นศูนย์ศูนย์เข้าทั้งสี่สูตรเนาะยืนถ้ายืนแปดตัวเนาะนี่เจ็ดตัวยังไม่หลุดแปดตัว นี่ก็ปรับเป็นแปดตัวแล้ว นี่ก็ยังไม่หลุดเข้าศูนย์ทั้งสี่สูตรเนาะศูนย์เก้า แต่ว่าใครอยากเอานำไปใช้ก็เอาก็เลือกไปใช้ได้นะครับ แต่ผมจะยังไม่ใช้ทั้งวันนี้เนาะผมจะเลือกใช้สองสูตรวัดใจวัดดวง ที่บนเราก็ให้ชมทั้งหมดแล้วเนาะที่มาของตัวเลข ผมจะคัดไป สิบบน บี หนึ่ง กับ ดี หนึ่ง นะครับนี่ตัวคัดตัววัดใจวัดดวงเลยนะ ใช้สองสูตรนี้จับชนเด่นก่อนไอ้จับชนก่อนจับชนเด่นก่อนค่อยมาจับคู่นะครับเนาะ จับชนได้เด่น สองสามสี่ห้าหกสองสามสี่ห้าหก สองสามสี่ห้าหกนะครับเจ็ดแปดไม่ชนนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งไม่ชนนั่นเองชนสองสามสี่ห้าหกสองสามสี่ห้าหก สองสามสี่ห้าหกสิบบนงวดนี้เนาะสองสามสี่ห้าหกนะครับ หนึ่งสามสี่หก มันจะตรงจะตรงไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ มา ได้ที่หลักสิบหรือไม่ มาดูกันนะครับ และดูหลักหน่วย มาเพื่อใช้สูตร B นะครับ บี สอง กับ ดี สาม นะครับมาดูที่มาของตัวเลขนะครับ B บี หนึ่ง เออ บี สอง กับ B บี สาม เข้าทั้งสองสูตรนะครับ บี สอง บี สาม ในสูตร เดินดีหลุดแค่สูตรละหนึ่งงวดเนาะยืนแปดตัวแล้วยังไม่หลุดเนาะ ยังไม่มีเอ้ยหลุดแล้วหลุดอย่างนั้นแปดตัวหลุดมาสองงวดแล้วไอ้สองงวดไอ้สูตรละงวดนั่นเองนะครับ แล้วก็มา เก้ามาเก้าเนาะเก้าหลักหน่วยทั้งสองสูตร วันนี้ผมเลือกอะไรนะ บี สอง บี สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งเลือกเลือกสูตรเรียงตัวเนาะ สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนั่นเองนะครับ สูตรดีนี้ก็ยังไม่หลุดนะใครชอบก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ผมเลือกสูตรนี้เนาะ นี่นี่ผมเลือกสูตรนี้สูตรนี้ก็เข้า แต่ผม เอาแค่สองสูตรไงก็เลยเลือกจะเลือกสูตรเรียงตัวมาแค่สองสูตรนะครับ เพราะโดดที่สูตรเรียงตัว แล้วก็สูตร D ที่ผมเลือกเนาะ ดี สาม เนาะ เมื่อที่แล้ว D สามสูตร นี่แม่สูตร D เนาะ หน่วยบน D เข้าสูตร ดี สอง กับ ดี สาม นะครับ ดี สอง กับ สาม เข้างวดที่แล้วเนาะ เก้า เก้าอันนี้หลักหน่วยเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้านั่นเองผมจะเอาสูตรเรียงตัวเนาะเจ็ดไปเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เจ็ดไปเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสูตรนี้สองสูตรนี้เป็นหลักหน่วยวัดใจนะครับแต่จะให้ดูทุกสูตรนะที่เข้าในงวดที่แล้ว แต่ผมจะเลือกแค่สองเท่านี้วัดใจ สูตร E งวดที่แล้วสามสูตรเนาะ สองสาม สี่ แม่สูตรสองสามสี่ งวดที่แล้ว เข้าเก้านะครับเข้าเก้า เข้ามาหลักหน่วยทั้ง สูตรสามสูตรสี่นั่นเองนะครับใครจะ นำไปใช้ก็ได้นะครับ ไม่จะดูเฉยๆก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ นั่นเองที่มาของเลขนะครับ ทีนี้เรามาจับชนกันนะครับ สี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ชนเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม มาชนกันที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งก็เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งที่ชนเนาะ นั่นเองที่ชนกัน สี่หกสองสองสองสามนี่ไม่ชนหลักหน่วยเนาะ หลักหน่วยชนกันเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเนาะ พิจารณาแล้วมันแยกโซนกันหน้าวัดดวงเหลือเกินนะครับทีนี้ ไม่ชนกันด้วยสิบหน่วยเนาะไม่มีเบิ้ลเลย อันนี้ก็สองสี่หก ต่อจากหกไปเลยเนาะเจ็ดไปเก้าศูนย์หนึ่งหลักหน่วยนั่นเองนะครับ นี่นะดูแล้วมันน่าจะมานะครับ แยกโซนดีมากเลย นี่คือหลักหน่วยบุญนะครับ นั่นเองจับคู่ก็ห้าห้ายี่ห้าชุดเน้นตรงนะครับ นะใครชอบตัวไหนก็กลับไปด้วยก็ได้นะแต่สูตรมันเน้นตรง นั่นเอง มันจะมาตรงมากกว่ามากลับกลับก็มาได้นะ นั่นเองสามารถมาได้เมื่อสูตรผิดพลาดมันก็สามารถมา ตัวกลับ ก็ได้นั่นเองนะครับ แต่จะให้ไปคือ เน้นตรงนะครับ สองสามสี่หกจับกับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าห้ายี่ห้าชุดได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้สูตรคัดของเราหาตัวเด่นวัดดวงก็คือ เต็มสิบหน่วยบน ศูนย์สามหกหนึ่งเก้าเด่นสิบหน่วยบนสูตรที่หนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามสี่ เด่นสิบหน่วยบนสูตรที่สองสองห้าหกแปดนั่นเองนะครับ ชุดไหนที่บวกกันแล้วได้ศูนย์สามหกหนึ่งเก้าก็จุดไว้นะครับ ศูนย์สามหกหนึ่งเก้าแสดงศูนย์สามหกหนึ่งเก้าก็จุดไว้อย่างนี้เนาะ ศูนย์สามหกหนึ่งเก้า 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 ศูนย์สาม หกหนึ่งเก้าศูนย์สาม หกหนึ่งเก้านั่นเองนะครับ และสิบชุดไหนที่ติดสิบหน่วยบนเด่นสิบหน่วยบนศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งหรือสองตัวก็จุดไว้เนาะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ศูนย์หนึ่งสามสี่ศูนย์หนึ่งสามสี่ ชุดไหนที่ติด เด่นสิบหน่วยสองห้าหกแปดก็จุดไว้เนาะ สองห้าหกแปด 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 สองห้าหกแปดสองห้าหกแปดสองห้าหกแปด สองห้าหกแปด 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 สองห้า หกแปด สอง ห้าหกแปด นั่นเองนะครับ สามจุดก็จะเป็นชุดเด่นสุดนะครับสามจุดแสดงว่าโซนสามสูตรจะเป็นเด่นสำหรับคลิปนี้เด่นสุดนั่นเอง สองจุดจะเป็นเด่นรองนะครับเด่นสุดจะเป็นสีชมพูสามจุดเด่นรองสองจุดสองสูตรจะเป็นสีเหลืองนะครับ แต่จะให้ทั้งสองแบบเนาะจะเอาสีชมพูไปชนกับ สีชมพูแล้วก็ สีเหลืองไปชนกับสีเหลืองในคลิปสุดท้ายที่สรุปนะครับ แล้วก็ หาชุดที่น่าจะมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ สีชมพูคือชน สามสูตรนี้เนาะ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรแต่ถ้ามาสองในสามสูตรนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนั่นเองครับ เราจะให้สำรองไว้ด้วยเด่นเด่นสำรองไว้ด้วยเนาะ ถ้าเด่นสุดไม่มามันก็จะมา เด่นรองนั่นเองนะครับ เด่นสุดสีชมพู สามจุดนั่นเอง นี่ ก็จะเป็น เด่นรองสีเหลือง สำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ใครเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกไม่เห็นยังไม่เห็นคลิปอื่นนะครับ ก็ให้กดที่ชื่อช่อง สูตรหวยไทยห้าหกนะครับกดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้ง ก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกัน ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิก และท่านผู้ชมทุกทุกท่าน จงโชคดีครับ